วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามดีๆงามอีกหนึ่งแปลงครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้คือแปลงที่ผมยืนอยู่ข้างหน้านี่เลย ที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินติดถนนเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี ติดถนน4เลนนะครับเส้น357คือเป็นที่นาที่ผมยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็นี่ผมยืนอยู่ตรงชายถนนนี่ริมถนนนะครับ เนี่ยเป็นถนน4เลน ซึ่ง เนี่ยถนนสี่เลนเส้นเนี้ยนี่ครับ บริเวณนี้ก็รถสัญจรเยอะครับเส้นนี้ ก็บริเวณนี้ก็จะถ้าผมแผ่นกล้องไปตรงเนี้ยถ้าเราไปทางนี้นะครับไปทางนู้นอะเราจะไป สามชุกสี่ประจันแล้วก็ไปขึ้นเหนือไปนะครับไปเดิมบางแต่ถ้าเราไปทางนี้ ครับเราจะเห็นเชิงสะพานเนี่ยเรากลับกรุงเทพนะครับ กลับกรุงเทพ ติดถนนเส้นเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเส้น357ที่ดินแปลงนี้คือที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดแบบ20ไร่แต่เขาจะแบ่งค่าย10ไร่นะครับแบ่งค่าย10ไร่ คือตรงที่ผมยืนเนี่ยคือจุดระหว่างกลางที่จะแบ่งค่ายเราจะแบ่งค่ายออกไปทางนี้ทางซ้ายมือหน้ากล้องนะครับ ถ้าหน้าเข้ากล้องเนี่ยไปทางซ้ายมือเรา ซึ่งหน้ากว้างก็จะได้ประมาณ60เมตร หน้ากว้างก็ถือว่าเยอะนะครับหน้ากว้าง60เมตรเนี่ย รถสัญจรเยอะครับ เป็นที่นาซึ่งตอนนี้ บริเวณนี้ก็หยุดทำนานะครับหยุดทำนาประมาณสักราวๆประมาณสักเดือนถึง2 เดือนนะครับแล้วก็จะมาทำนากันใหม่ตอนช่วงล่าง ประมาณช่วงล่างเดือนเมษาไปก็จะทำนากันใหม่ นาบริเวณนี้ก็จะทำได้กันประมาณ2 ถึง 3 รอบ2 ถึง 3 ครั้งต่อปีนะครับ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงซึ่งแปลงนี้แบ่งค่าย10ไร่เนี่ยค่ายอยู่ที่ไร่ละ 1.5 ล้าน 1.5 ล้านบางคนจะคิดว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะครับสำหรับที่ติดถนนสี่เลนเลี่ยงเมือง ซึ่งส่วนมากก็จะราคาสูงกันทั้งนั้นส่วนมาก1.5 ล้านเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้หมดนะครับ ไร่ละ1.5 ล้าน10ไร่เนี่ย แต่1.5 ล้านนี่ต่อรองกันได้นะครับไม่ใช่ราคาต่อรองกันไม่ได้ราคาต่อรองกันได้ครับ คือเอาง่ายๆครับคือจุดตั้งแต่เนี่ยที่ผมยืนคันนี้นะครับ แล้วก็จะไปยันคันนาตรงนู้น คือเอาง่ายๆครับที่แปลงเนี้ย เราจะเริ่มจากคันเนี้ย แบ่งให้ได้60เมตร ครึ่งหนึ่งอะครับ ครึ่งของที่แปลงเนี้ย ซึ่งที่แปลงเนี้ย หน้ากว้างจะอยู่ประมาณ120ซึ่ง120เนี่ยเราแบ่งครึ่งก็จะอยู่ประมาณ60ลึกประมาณ270เมตร ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง ซึ่งที่ดินแปลงเนี้ย เป็นที่นาเนี่ยสามารถซื้อไว้ทำกำไรเก็งกำไรได้ แล้วก็จะมาทำ ธุรกิจติดถนนใหญ่ อย่างฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นน่ะก็จะมีทำหลานตากข้าวทำหลานตากข้าวก็ได้ครับเท่านี้ก็เหมาะกับพวกชาวนา ชาวสวนทำเกี่ยวเกษตรกรรมก็โอเคนะครับ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรหรือจะมีกิจการอะไรจะมาทำเนี่ยก็ได้ แต่บางคนคิดว่าช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่มันก็ เป็นจังหวะครับสำหรับคนที่ชอบก็เข้ามาดูเข้ามาชื่นชมกันได้ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้สำหรับที่แปลงนี้ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง ที่แปลงนี้จะต่ำกว่าถนนอยู่ราวประมาณ ช่วงนี้จะต่ำถนนไม่มากครับ มันจะมีบางช่วงต่ำกว่าถนนเยอะช่วงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณสักราวประมาณ1.80 เมตรได้ ซึ่งบางคนคิดว่าซื้อที่ติดถนนใหญ่ก็เอาไว้ ทำกำไรหรือว่า จะไว้ทำกิจการอะไรครับ ก็ได้อยู่นะครับ ที่แปลงนี้ก็สวยๆอยู่เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงแล้วก็เนี่ย ตรงนู้นนะครับ เนี่ยถ้าไปตามกล้องเนี่ยครับ เราจะเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรี แต่ถ้าเราไปทางขวาเราก็จะไปดอนเจดีย์ถ้าเราตรงไปนะครับ แล้วก็จะไปกรุงเทพผ่านบางม้าไปเส้น340ไปกรุงเทพเลย เอาง่ายๆที่แปลงเนี้ยมันจะมาสุดคันข้างหน้าที่ผมเนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยครับ พื้นที่มัน20ไร่เรามาสุดคันข้างหน้า เราก็วัดมาเลยครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณเนี้ยประมาณที่ผมยืนเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะไปคันนู้น เราก็มองลึกลงไปเลย เนี่ยพื้นนาเนี่ยเรามองง่ายคือพื้นนาอันนี้เลยเนี่ย มันจะไปสุดมันจะมีพุ่มหญ้าเขียวๆทางนู้นนะครับ ก็ลึกประมาณ270เมตร ที่ดินแปลงเนี้ย แบ่งขาย10ไร่ติดถนนเลี่ยงเมือง สุพรรณบุรีเส้น357นะครับบริเวณนี้อยู่ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หน้ากว้างอยู่ราวประมาณ60เมตร ประมาณ60เมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณ270เมตร ผมเองก็พยายามจะบอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็ให้ใกล้เคียงกับพื้นที่จริงที่สุด นะครับมันจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ จุดตรงนี้จะห่างจาก ศูนย์เรียนรู้ชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกท่องเที่ยวหนึ่งนะครับก็นาเฮียชัยเอาง่ายๆคือนาเฮียชัยเนี่ย search Google ก็ได้ครับเรามานาเฮียชัยเนี่ยถึงนาเฮียชัยแล้วจากนาเฮียชัยมาที่แปลงนี้อีกประมาณ 1.5 กิโลก็ถึงที่แปลงนี้เลย ง่ายๆครับ แล้วก็จะห่าง บริเวณนี้ก็จะมี ห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณ7กิโลตัวเมืองสุพรรณนะครับประมาณ7กิโลห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ84กิโลถือว่าใกล้มากนะครับ นาตรงเนี้ยตอนเนี้ยคือชาวนาแถวเนี้ยเขาก็จะหยุดทำนากันหมดนะครับเพราะว่า น้ำยังไม่ส่งมา ไม่ใช่ว่าแล้งนะครับไม่ได้แล้งนะครับคือน้ำยังไม่ส่งมาก็จะหยุดทำนาประมาณเดือน2เดือนคือแถวเนี้ยบริเวณเนี้ย ก็จะทำนาได้ปีละ 2-3 ครั้ง ต่อปี 2-3 ครั้งต่อปี บริเวณนี้น้ำท่วมไหมน้ำไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้น้ำไม่ท่วม ซึ่งเราจะทำอะไรจริงๆอ่ะเราก็สามารถที่ว่าจะขุดบ่อ ขุดอะไรเอาดินด้านล่างมาถมด้านหน้าก็ได้หรือขุดร่องขุดส่วนหรือว่าทำกิจการต่างๆ อย่างฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับเขาก็ทำเป็นลานตากข้าวรับซื้อข้าวชาวบ้านแถวเนี้ยก็มา รับซื้อข้าวกันเป็นลานตากข้าวก็ส่งตามลุงซี่นะครับมันก็เป็นกิจการสำหรับเกี่ยวกับเกษตรกรมันก็โอเคอยู่ วันนี้ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับแล้ว ผมก็พยายามพูดแบบให้ฟังชัดเจน แต่ซึ่งตอนนี้ก็ โรคโควิดกำลังระบาดก็ใครก็รักษาสุขภาพกันนะครับก็อยู่ตามบ้านกันอะไรกันเราจะได้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่กลัวมันโรคนี้มันก็น่ากลัวนะครับโรคโควิดเราก็ช่วยกันทำตามมาตรการที่เขาสร้างออกมานะครับมันก็จะได้ ผ่านพ้นไปด้วยกัน เกี่ยวกับโรคบางคนก็ยังว่าเศรษฐกิจไม่ดีบ้างแล้วก็โรคระบาดบ้างแล้วก็ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษานะครับว่า ทำตามมาตรการมันจะได้ผ่านพ้นไปด้วยกัน ที่แปลงเนี้ยบางคนอาจจะดูว่าราคามันสูง ถือว่าไม่สูงนะครับสำหรับ1.5 ล้านเนี่ยเพราะมันติดถนน4เลนแต่จำนวนไร่มันอาจจะเยอะไปหน่อย10ไร่ แต่มันก็เหมาะสำหรับการลงทุนสำหรับคนที่คิดจะลงทุนทำอะไรนะครับ ผมว่ามันเหมาะ ให้ดูบรรยากาศรอบด้านนะครับ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงหน้ากว้าง60เมตรนี่ผมถือว่าเยอะนะครับ10ไร่เนี่ยเยอะมาก60เมตรเนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับที่ผมใช้ดูตารางนะครับ เนี่ยเราจะเห็นตรงเนี้ยเป็นเส้น357นะครับ หน้ากว้างเนี่ย คือนาเนี้ย หน้ากว้างส่วนรวมเนี่ยมันอยู่ประมาณ120มาถึงตรงนี้นะครับ คือมัน20ไร่เราก็แบ่งครึ่ง60เมตร ลึกมาประมาณ270เมตรจะถึงด้านล่างเนี่ยนะครับ นี่เส้น357วงแหวนสุพรรณบุรี ซึ่งถ้าเราไปทางซ้ายเนี่ยเราจะไปกรุงเทพ นะครับ กลับกรุงเทพ มานี่เข้าตัวเมืองไปนู่นไปดอนกลับกรุงเทพไปเส้น340แต่ถ้าเราไปทางนี้ เราก็จะไป ศรีประจัน สามชุกเดิมบางไปบึงชวาก หรือว่าขึ้นไปทางเหนือนะครับก็จะไปทะลุชัยนาทนครสวรรค์ขึ้นเหนือไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นถนนวงแหวนสุพรรณบุรีก็จะเป็นถนนสี่เลนเนี่ย รูปทรงก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง60เมตร คือหน้ากว้างใช้ได้ครับหน้ากว้างก็ถือว่าหน้ากว้างใช้ได้ ก็ที่แปลงเนี้ยคือ ค่ายในราคา10ไร่ไร่ละ1.5 ล้านเนี่ยค่า โอนค่าภาษีเจ้าของออกให้ค่าหลังวัดค่าอะไรเนี่ยเจ้าของคือค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เจ้าของที่ดินออกให้หมดนะครับแล้วก็ที่แปลงเนี้ยถ้าใครสนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมจะสนใจหรือเข้ามาดูกันเนี่ยก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม 098-8451057 ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงครับ ดูอย่างนี้ไม่ได้แห้งแล้งนะคือเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วเราก็ต้องปล่อยนาทิ้งไว้อย่างเงี้ย ก็มีรถมาเก็บฟางไปก็ปล่อยนาทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็รอช่วงเข้าปล่อยน้ำมาก็ช่วงปลายเดือนเมษาก็ทำนาต่อได้เหมือนเดิมครับ ไฟฟ้าน้ำปลานี่ก็พร้อมนะครับ เดินทางสะดวกครับที่แปลงนี้เดินทางสะดวกเพราะติดถนนใหญ่ถนนเส้นหลัก บางคนผมก็พยายามอธิบายเข้าใจนะครับบางทีเรามาดูที่ดินเนี่ยเราจะเข้าใจขึ้นมาดูที่จริงเราก็จะเข้าใจขึ้น ผมพยายามแบบ บอกให้ครบถ้วนที่สุดก็คือที่แปลงเนี้ยมันแบ่งค่ายครับมันก็ต้องมาแบ่งกันอีกทีนึงก็คือว่า20 ไร่แบ่งเป็น10 ไร่ แล้วก็ถ้าคนชอบไงก็มาคุยกัน เนี่ยครับคันนี้คือคันเรา อย่างที่ผมบอกครับเริ่มจากคันเนี้ย นับจากคันนี้ไปอีก60 เมตรแล้วก็แบ่งครึ่ง ลึกลงมาแล้วก็ได้ติดน้ำติดถนน ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงครับ สำหรับคนที่ว่าคิดจะซื้อไว้เก็งกำไร ไว้ลงทุนทำอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะนะครับที่แปลงนี้ รถวิ่งผ่านตลอดครับรถวิ่งผ่านตลอดตรงนี้มีไฟทางนะครับ ก็จะใกล้สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีนาเฮียชัย แล้วก็จะมีแหล่งกินแถวเนี้ยบางคนอยากมาดูที่ดินอย่างเงี้ยอยากถามว่ามีที่กินตรงไหนที่ว่าอร่อยอร่อยก็แนะนำนะครับก็มีปลาเผาริมคลอง อยู่ตรงเนี้ยก่อนจะถึงที่ตรงเนี้ยประมาณสัก1 กิโลหน่อยๆปลาเผาริมคลองอยู่ติดถนนเส้นเลี่ยงเมือง แล้วก็มีปลาเผาเลี้ยงเมืองก็มีปลาเผาอีกเหมือนกันปลาเผาเลี้ยงเมืองนั่นก็อร่อยครับไปตรงนี้อีกประมาณสัก กิโลหน่อยๆกิโลกว่าไม่เกิน2 กิโลก็ถึงปลาเผาเลี้ยงเมือง ซึ่งตอนนี้ทางผมเองนะครับchannel ของเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อเนี่ยก็กำลังจะทำเป็น รายการแยกไม่ใช่รายการแยกเป็นรายการที่อยู่ใน channel เนี่ยครับเป็นรายการขึ้นมาอีกรายการหนึ่งเป็นรายการ กินเที่ยวเมืองเหน่อ ก็จะเป็น ผู้นำเสนอรายการจะเป็นน้องชายผมเองนะครับน้องชายก็คือว่า จะมานำเสนอรายการเกี่ยวกับกินเที่ยว สถานที่สำคัญสถานที่กินสถานที่ สำคัญของสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะเป็นจุดผมก็จะเริ่ม จากจุดเล็กๆไปหาจุดใหญ่ๆก็มานำเสนอให้ เข้ามาเยี่ยมชมกันก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับมาเข้ามาเป็นกำลังใจได้ครับน้องชายเข้ามาทำได้เป็นผู้นำเสนอรายการกินเที่ยวเมืองเหน่อนะครับ ก็คลิปแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับ สระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4หรือสระแก้วที่ผมจะพูดไปบ่อยๆสำหรับที่คือที่ผมแนะนำนั่นคือว่าบางคนมาดูที่ดินแล้ว ก็อาจจะไป แวะกราบสักการะไหว้เจ้าพ่อเทพานะครับ เป็นสถานที่แรกก็มีที่นั่งเล่น มีที่ให้ห่านป่าก็เป็นที่ร่มรื่นแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญแต่ละจุดที่เราจะแนะนำไปนะครับ ก็ได้ค่อยเข้าไปเยี่ยมชมกันได้เป็นรายการใหม่อีกรายการหนึ่งในchannel ของเอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับก็เข้าไปเป็นกำลังใจกันได้ ก็ถ้าเข้าไปดูแล้วมีแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากได้อะไรยังไงให้เสนอแนะยังไงก็เข้ามา คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับที่แปลงนี้ ย้ำอีกรอบนะครับ แบ่งขายที่10ไร่แบ่งขาย10ไร่นะครับเพราะโฉนดเต็ม20แบ่งขาย10ไร่ ติดถนน เลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเส้น357นะครับ แบ่งขาย10ไร่เนี่ยไร่ละ1.5 ล้าน โฉนดเป็นคุดแดงนะครับ1.5 ล้านโฉนดคุดแดงน้องซอซี่จอ1.5 ล้าน ค่าภาษีค่าโอนค่ารังวัดเจ้าของคนขายออกให้หมดครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับราคาต่อรองกันได้ ก็ถ้าสนใจที่แปลงนี้ยังไงก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อ 098-845-1057 แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยกดกระดิ่งติดตามจะได้ทันคลิปที่ผมเอามาลงให้ดูกัน แล้วก็จบคลิปนี้ไปสำหรับค่าที่ดินยังไงก็เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสอบโทรมาสอบถามผมได้ที่ดินแปลงนี้10ไร่ไร่1.5 ล้านติดถนนสี่เลนเลี่ยงเมือง และคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับกินเที่ยวแหละครับก็จะเป็นน้องชายผมมานำเสนอก็ฝากเข้าไปติดตามเยี่ยมชมกันได้ ถ้ามี เห็นแล้วดูมีความคิดจะมีข้อเสนอแนะอะไรมาก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับก็ เข้ามาแล้วก็จะปรับปรุงไปก็จะเป็นรายการสำหรับคนที่ว่าเข้ามาดูที่ในสุพรรณแล้วก็ มาสุพรรณเนี่ยอยากจะรู้ว่าสถานที่ตรงไหนที่ว่าสำคัญบ้าง จุดไหนที่เรามาเนี่ย มีที่กินอะไรอร่อยๆเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอทำไปเรื่อยๆนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดเหมาะกับมาทำกิจกรรมหรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเพราะว่าบริเวณเนี้ยใกล้ตัวเมืองมากแล้วก็ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมรายการกินเที่ยวเมืองเหน่อนะครับ เป็นการนำเสนอรายการของน้องชายผมเองยังไงก็เข้าไปเยี่ยมชมกัน ยังไงวันนี้ ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม